ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะ ผมก็ได้ไปตกปลามาเมื่อตอนเย็นนะครับผม ทีนี้ ปลาที่ผมไปตกกันวันนี้ก็คือไปกับเพื่อนๆนะฮะประมาณ เพื่อนอีก3ผมด้วยก็เป็น4คนนะครับแต่ว่าไม่มีตัวที่ได้มานะครับ บังเอิญระหว่างการถ่ายคลิปก็คือถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ คือแบตผมหมดนะฮะ ช่วงที่ว่าแบตหมดนี่คือมันไม่มีตัวมากัดนะครับ คือปลาที่ได้มา เมื่อตอนเย็นนี้ก็คือแบตผมหมดแล้วแต่ไปได้ ปลาประมาณ 6:30 นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ผมก็ถ่ายภาพนิ่งมาให้นะฮะ พี่ๆนะทุกท่านนะครับ แล้วก็ อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีคลิปทำอาหาร ให้นะ พี่ๆได้ดูกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็มีคลิปตกปลา ก็มีโลกบ้างขำบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับจ.จั่นคนทำกินนะฮะแล้วก็ เฟสบุ๊ค นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ทิ้งไว้ท้ายคลิปสุดเลยนะครับ โอเคครับมีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ทาง เฟสบุ๊ค นะครับ ขอบคุณครับ
ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปอื่นต่อๆไปนะครับ
พวกด่าหมดเลยในยูทูบ
ไอ้เหี้ย
จะลบ
กูอายตั้งแต่คลิปเมาฝุ่นเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยจะเอาลงเฟซอีกอะ
เจอกันแน่ปีใหม่ไก่อบฟาง
นี่
ที่อู่7เลยครับผม
เฮ้ยจะเอากับปีใหม่เขาล็อกดาวน์ใช่เหรอ
7 ฮะ
ล็อกดาวน์ใช่ป่ะผมหมา
เฮ้จุดที่เป็นไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ
วันนี้ซีเรียสนะ
<coughs> บ้านๆครับเป็นวัยรุ่นบ้านๆฮะ
นู่นเดี๋ยวพี่
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับผม
วันนี้ผมไม่ได้มาตีปลาผมจะมาตีพวกตกปลา
เหี้ยนู่นสองคนเลย
นู่นน่ะไม้นู้นน่ะโคตรดีอะพี่นุ้ยซ้ายมือ ที่พี่นุ้ยบอกอะ
ได้
แค่มันไม่มีกัดเลยกัดไม่กี่ทีหรอก
เหี้ยฝ่ายเปียกฝ่ายก็กัดอย่างนั้นไหนเหี้ยกระโดดกัดที่พ้าบางคนจะกัดแล้วกูก็กัดข้างตะลิ่ง เห็นพี่นั้นเรียนตีงังไม่เห็นปลากัดสักที อยู่คนเดียวด้วยนะ
พี่บาสนะ
ขนาดอยู่คนเดียวด้วยนะไม่เห็นมีปลากัดสักที
พี่บาสเขาก็มาตีอย่างนั้นนะโอ้ยเขาเจ้าของที่ฮะ เขาจะกินแถวนี้ เขากินฝั่งนู้นเสร็จเขากูให้เขาขี่รถเครื่องมาฝั่งนี้
ของที่สนใจหรอก ของหลวง
เขาสักบึ้บไม่ได้วะอยากเขา
ไม่ชิน
แต่ว่านี้มันมีเสียงไม่พอเลยวะ ถึงไม่ออกมาเกียว
ใบพัดดิ
ไม่
ใบพัดเลยเสีย
ไอ้พัดมันก็หนักเกินไป ใส่เล่นดีนี่หว่าใส่ต้องเข้าไปปั่น
เพื่อนว่าปลากัดนะครับ สองที่แล้วครับแต่กัดไม่โดนนะฮะ
เอาไปนะ
ปลากัดไง
หายไปเลยเงียบไปเลย
สวัสดีครับทีนี้ก็มาถึงช่วง ทำอาหารพาหิวนะครับ นี่ครับคือวัตถุดิบของเราที่จะทำ ต่อไปนะฮะก็คือปลาสองตัวที่บอกไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะฮะเจอกันครับ โอเคครับ เนื่องจากเมื่อตอนเย็นนี้นะฮะผมก็ไปตีปลากันนะครับกับเพื่อนๆที่บอกไว้นะครับผมแล้วก็ ที่ผลงานได้มาแต่นาๆอาจจะไม่เห็นเพราะว่าแบตเตอรี่กล้องผมหมดก่อนนะครับ ซึ่งปลาที่ได้มาก็ไม่ใหญ่ครับตัวแค่นี้ครับ นี่ครับ เท่าแขนเท่าแขนผมนี่แหละครับประมาณนี้ เราจะเอามาทำเมนูกันนะครับ ก็คือเราจะทำปลาเผาเกลือนะครับ เป็นเมนูที่ผมทำบ่อยนะฮะแต่ว่า ไม่ค่อยมักกินเท่าไหร่จะทำให้กับครอบครัวนะฮะ ทีนี้ เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ โอเคครับ นี่ครับคือเกลือนะฮะที่เป็นเกลือป่นนะครับผมผสมแป้งนิดหน่อยนะฮะไม่ต้องอะไรมากนะครับ มาดูกันใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้าปลาครับ ส่วนเตาครับท่านผู้ชม ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เราใช้การปิ้งแบบนี้นะครับผม ผมก็ เอาเกลือทาตัวปลาเลยครับไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะ โปะมันเข้าไปครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองครับเกลือเราเยอะนะฮะ
โปะแล้วก็บีบๆหน่อยครับเดี๋ยวแป้งจะเริ่มทำการเกาะตัวของมันเอง เพื่อนๆที่ไปตกปลาวันนี้อาจจะ ไม่ได้มาร่วมคลิปทำอาหารกับผมนะครับเพราะว่าเขาติดธุระกันนะฮะ หรืออาจจะมาก็ไม่แน่ครับอาจจะมารอบดึกนะฮะ แต่เราก็ทำเมนูนี้ไว้รอพวกเขานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แปะให้ทั่วตัวครับ โอเคครับวางปลาได้นะ
ยัดตะไคร้
เดี๋ยวครับ <laughs> ผมลืม นี่ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ก่อนวางลงนะฮะ ตะไคร้ครับขาดไม่ได้นะครับผมไปเตรียมมาเมื่อเย็นนี้เนื่องจากมันมืดแล้วผมเลยไม่ได้เอากล้องไปถ่ายทำตอนที่ไปเก็บของหรือเตรียมของนะครับโทษทีนะครับ แล้วก็ม้วนไปอย่างนี้นะครับ ขยี้ให้ใบแตกนิดหน่อยครับยังก็ ทำไก่เหมือนกันครับอย่างนี้ก็ ทำให้มันเล็กครับให้เท่าพอดีปากปลานะเราไม่ต้องไปผ่าท้องปลานะครับไม่ต้องขอดเกล็ดครับ อ้าว ยัดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยว ก็คือทำเนี้ย2ตัวนะครับแล้วก็ ไปรอดูตอนปลาสุกอีกทีนะครับระหว่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนครับแล้วก็ ระหว่างรอที่ปลาสุกนะครับเราก็จะมาทำน้ำจิ้มสูตรเดิมของเราเนี่ยครับมันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม แล้วก็ หลักสูตรก็มีอยู่แค่ว่านะครับระหว่างรอปลาสุกนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับกันนะฮะ มะนาวครับ กระเทียมครับ แล้วก็มีพริกแกงสดครับสีเขียวนะครับผม โอเคครับ
มันเป็น
น้ำปลาครับ
เดินเดินล้างมือเต้น
ผงปรุงรสครับ น้ำตาลครับ
ไม่ใช้มือเลย
โอเคครับระดับแรกเราก็มาตำ พริกกระเทียมแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยนะครับให้ละเอียดก่อนนะครับ เอาละเอียดปานกลางนะครับไม่ต้องขนาดยิบมากมายนะครับเดี๋ยวรอ เราจะโขลกให้พริกละเอียดก่อน เจอกันตอนที่พริกละเอียดแล้วนะครับ โอเคครับหลังจากที่พริกละเอียดได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็ต้องมาเติม ของปรุงรสนะครับพวก มะนาวน้ำปลานะครับระดับแรกเราก็บีบมะนาวลงไปเลยครับ ต่อไปคือน้ำปลานะครับ เทลงไปเลยครับ ต่อไปผงปรุงรสนะครับ ใส่เลยครับ ต่อไปคือน้ำตาลนะครับ ใส่ได้เลยครับ คนให้เข้ากันนะครับ
ไม่มีน้ำหรอก
เดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานเลยครับ โอเคครับ ผมคิดว่า ปลาน่าจะสุกได้ที่แล้วฮะ เรารอประมาณ 40 กว่านาทีแล้วนะฮะ 45 46 นาทีแล้ว เราก็มาดูผลงานกันฮะ <coughs> มันออกจะดำๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่า ตอนที่ว่าถ่ายทำกันอะไรกันอย่างเงี้ย คนที่มาดูปลาก็ไม่มีนะฮะ ผมก็ทำอยู่คนเดียวด้วยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ แต่ข้างในขาวโจ๊กครับ 1,000,000%นี่ฮะ ปลาที่จะนำอันนี้คือตัวใหม่นะครับ คือคนถ่ายนะฮะ คนที่ถ่ายกล้องไปตกมาได้เมื่อเย็นนี้ก็กลับมามืดครับ ปลาก็เสียชีวิตแล้ว นี่สองตัวนี้ครับที่เผาเกลือนะครับผม เดี๋ยวเรานำขึ้นเขียงกันเลยครับ โอ้โหร้อนอยู่เหมือนกันฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแกะเนื้อปลาให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง จะไหม้หรือจะยังไงนะครับผม โอ้โหครับเดี๋ยวครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดูนี่ครับ ขวัญกรุบเลยครับ เดี๋ยวขอลองชิมสักคำนะครับผมเดี๋ยว นี่ครับก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม ปลาสดมันหวานอย่างนี้นี่เองครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้า มีอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวก็ ผมจะถ่ายลงไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่องใหม่นะครับ จอจันคนทำกิน แล้วก็ เฟซบุ๊ค นะครับ ท้ายคลิปสุดเลยครับ แล้วก็คอยเจอกันนะครับ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ เฟสบุ๊ค นะครับ จั่นมิวสิคนิยมไทยนะครับ ทิ้งเฟซไว้ใต้คลิปเลยครับผม ขอบคุณครับ